อกกะหล่ำคำใหญ่ๆอืม เนื้อปลาซาบะหอมๆกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆนี่ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกินแซ่บ by ป้าเล็กนะคะวันนี้ป้าเล็กก็มีเมนู อร่อยๆมาเสิร์ฟเพื่อนๆนะคะวันนี้เรามากินนึ่งปลากันค่ะปลาซาบะนึ่งสมุนไพรนะคะหอมๆเลยนะคะทุกคนนี่เนาะ กับผักนะคะ ก็จะมีดอกกระหล่ำมีกระหล่ำปลีนะคะแล้วก็ ต้นหอมนะคะหอมดอกดอกหอมเออหอกดอกหอมไม่ใช่หอก <laughs> แล้วก็มีสองน้ำจิ้มค่ะอันนี้จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มแจ่วค่ะตำใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะคะมากินข้าวด้วยกันค่ะวันนี้จะเป็น ข้าวเหนียวนะคะ คำแรกนะคะเดี๋ยวขอชิมก่อนเลยแจ่วนะคะข้าวเหนียวคุยแจ่วค่ะนี่ อืม อร่อยมาก กะหล่ำดอก ดอกกะหล่ำคำใหญ่ๆอืม อร่อย เนื้อปลาซาบะหอมๆกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆนี่ อร่อยมากทุกคนอยากจะบอกว่า อร่อย อืม หอมมากแล้วก็ ปลาซาบะเนาะเขาจะมีความมันนะคะ อร่อยมาก ข้าวเหนียว ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ขอตัก กลัวเขาเสียเนาะถ้าเรากินไม่หมดมันเยอะ อืม กะหล่ำ อืม เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมค่ะอร่อยมากจริงทุกคน อยากให้ทุกคนได้ชิม มีสูตรให้นะในช่องป้าเล็ก Channel ค่ะ ทั้งนึ่งปลาตำแจ่วแล้วก็ ตำน้ำจิ้มอยู่ในคลิปเดียวกันหมดเลย อาจจะยาวนิดนึง อร่อยทุกอย่าง อืม อร่อยมาก สามตัว แต่ว่าผักเยอะ ผักก็เลยคุมไว้ ถ้าใครกินตอนเย็นนะ ไม่ต้องกินข้าว กินแต่ปลานึ่งกับผัก ลดความอ้วนได้ หน้านี้ดอกกระหล่ำถูก อร่อย เนื้อเขาจะแน่นมากเลยทุกคน แล้วก็หอมสมุนไพรที่เราหมัก ในส่วนของเนื้อปลาป้าเล็กจะชอบกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด ก็เลยทำสองน้ำจิ้ม ทั้งจิ้มแจ่วจิ้มซีฟู้ด ลองทำกินกันดูนะคะ อร่อยจริง ปลาซาบะก็เป็นอีกปลาหนึ่งนะคะ ที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัย เพราะว่าก้างน้อย เนื้อเขาดี อร่อย นึ่งมะนาวก็อร่อยนะทุกคน กินยั่วๆ ในท้องก็ ป้าเล็กก็เอาสมุนไพรยัดเข้าไปด้วยนะคะ เพิ่มความหอม แมลงวันก็เยอะมาก อยากกินด้วย นี่คือก้างของเขานะคะ เนี่ย จะมีแค่ตรง กับก้างตรงท้องนี่นะคะ อิ่มแล้วนะคะทุกคนอิ่มมากๆเลยอร่อยมากๆอีกหนึ่งวันนะคะสำหรับ ปลาซาบะนึ่งสมุนไพรเนาะใครอยากได้สูตรก็ช่องป้าเล็ก Channel นะคะขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจทุกไลค์แล้วก็ทุกแชร์ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้ากับเมนูแซ่บๆช่องกินแซ่บ by ป้าเล็กค่ะ